PA DIY เรียนรู้ด้วยการลงมือทำกราบสวัสดีครับ ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มีแกะกล่องสินค้า มาแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกหนึ่งชิ้นนะฮะ พอดีผมสั่งเจ้าตัว Impact Driver มาหนึ่งตัว เป็นของ Milwaukee นะฮะเหตุผลที่สั่งก็คือ ก่อนหน้านี้นะฮะผมก็ได้สั่งเจ้าตัว โอริกะตัวนี้นะฮะเป็นบล็อก4 หุน มาใช้ในการ แกะน็อตในการประกอบ ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการซ่อม เครื่องหรือว่าซ่อม ปั๊มน้ำแรงดันสูงนะฮะแต่ว่า ตัวนี้จะมี แรงบิดค่อนข้างสูง นะฮะเวลาที่เราประกอบ น็อตตัวเล็กๆนะฮะมันก็จะเป็นอันตรายกับโครงสร้างฮะมันอาจจะทำให้น็อตรูดหรือว่า น็อตขาดได้ ดังนั้นก็เลยมองหาเจ้าตัว Impact Driver นะฮะที่จะมาช่วยแก้ไขปัญหา สำหรับในการประกอบอย่างเช่นว่าเราซ่อมสว่านอย่างเงี้ยฮะ หินเจียอย่างเงี้ยฮะน็อตเล็กๆอย่างเงี้ยฮะ ก็จำเป็นจะต้องใช้ ตัวที่สามารถปรับแรงบิดแล้วก็แรงบิดไม่สูงมาก นะฮะ ในการแก้ไขปัญหาในการซ่อม ก็พยายามเลือกเครื่องมือที่มันตรงกับวัตถุประสงค์การใช้งานนะฮะก็เลย มองเจ้า Milwaukee ตัวนี้มา ซึ่งเขาจะมี นะฮะเขาจะมีฟังก์ชันให้เลือก อย่างเช่นการปรับ ระดับ 1 2 3 4 นะฮะปรับความแรงได้ เจ้าตัวนี้นี่จะปรับได้2ตำแหน่งครับแต่ก็ยังแรง ขนาดที่ถอดล้อถอดน็อต ล้อรถกระบะได้สบายนะฮะที่ผมได้รีวิวไปก่อนหน้านี้ ก็สำหรับงานหนักครับตัวนี้ นี้มาดูในส่วนของที่ผมสั่งเข้ามานะฮะเดี๋ยวแกะให้ดู ก็สำหรับงานที่เบานะฮะในการประกอบเครื่อง อย่างเช่น เครื่องล้างแรงดันสูงหรือซ่อมพวกสว่านขันสกรู หรืออัดน็อตเบอร์7เบอร์8เบอร์10หรือบล็อกเบอร์6เบอร์8อย่างเงี้ยฮะ ก็จะเหมาะกับการใช้ เจ้า Impact Driver ตัวนี้ เดี๋ยวลองแกะดูนะฮะ ว่าผมสั่งอะไรมาบ้าง ผมก็จะไม่ได้สั่งมาในเป็นตัวที่มัน complete set นะฮะก็จะเป็นลักษณะสั่งตัวเปล่าแล้วก็สั่ง เจ้าแบตเตอรี่ นะฮะแยก เพราะกล่องผมก็ไม่ได้สั่งฮะเพราะว่าถ้าเกิดรวมทั้งเซตเนี่ย สั่งยกเซตเนี่ยจะมีราคาค่อนข้างสูง ก็เลยเลือกที่จะสั่งแยกเอา ก็ที่สั่งไปก็จะมีตัวเปล่า1ตัวแล้วก็แบตเตอรี่ฮะ ผมสั่ง ก็มีแบตเตอรี่8แอมป์1ตัวแล้วก็5แอมป์ เดี๋ยวดูนะครับผมได้อะไรมาบ้าง มีกระเป๋าแถมมาให้1ใบ ก็ต้องขอบคุณทางร้านนะฮะ สั่งผ่าน Lazada ฮะมีกระเป๋า ใบโตเลยนะฮะมาให้1ใบ สีสันสดใสนะฮะของ Milwaukee สีแดง ฮะตัวนี้ เพราะว่าผมดูแล้วในส่วนของ Impact Driver นะฮะที่เล็งๆไว้ก็มีอยู่2ยี่ห้อด้วยกันนะฮะก็มี ในส่วนของ Milwaukee กับไปตัว DeWalt นะฮะ ก็เลยมาตกลงปรงใจที่เจ้าตัว Milwaukee เหตุผลที่เลือกเจ้าตัว Milwaukee เนี่ย ก็เพราะว่ามันมี ฟังก์ชันอย่างที่ว่านะฮะรวมถึงฟังก์ชันในการถอดหรืออัดเจ้า Metal Sheet นะฮะ มีการ ยิงทะลุแล้วหยุดให้อะไรอย่างเงี้ยฮะส่วนในส่วนของ option เขา ผมว่าตอนนี้น่าจะ ดีที่สุดในตลาดนะฮะ ผมไม่ได้เชียร์นะครับไม่มีสปอนเซอร์ แต่เห็น รีวิวแล้วก็การใช้งาน น่าใช้ฮะ แต่เดี๋ยวลองมาแกะดูฮะ มีอะไรบ้าง ฮะก็มีแบตเตอรี่1ลูก2ลูกตัวนี้ เป็นตัว8แอมป์ฮะ ตัวนี้เป็นตัว5แอมป์ หาน้ำหนักก็ต่างกันเยอะนะฮะเนี่ยในกล่อง แล้วก็ผม ได้แท่นชาร์จมา1ตัว แล้วก็ตัวเครื่อง นะฮะสั่งมาจาก Lazada นะ สำหรับชุดนี้ผมสั่งมานะฮะรวมแล้วก็11775นะฮะ10,000 กว่าบาท แต่ได้ชุดนี้มาไม่มีกล่องมาให้นะฮะ เราลองมาดูด้านในกันนะ ฮะเป็น M18 Milwaukee Impact Driver Motor Brushless มีระบบ control มีแบตเตอรี่ เราดูด้านในนะฮะ ด้านในมีอะไรมาให้ตัวนี้เป็นตัวเปล่าฮะ มีตัวเปล่า มีใบรับประกัน นะฮะมีใบรับประกันมาให้ แล้วก็มีคู่มือ นะฮะเป็นรุ่น M18 FID 2เอาตัวนี้ เป็นคู่มือการใช้งาน ภาษาอังกฤษฮะ มีอะไรอีกเอ่ย ฮะ ก็มี paper อีก2ชิ้น Heavy Duty Electric Tool นะฮะเป็นคู่มือการแนะนำการใช้ความปลอดภัย ต่างๆ เดี๋ยวต้องมีเวลาต้องมานั่งอ่านฮะ เป็นภาษาอังกฤษ ต้องมาทำความเข้าใจคร่าวๆ แต่หลักใหญ่ใจความก็ ไม่ได้มีอะไรยากนะฮะในการใช้งาน แล้วก็มีคู่มือนี่รู้สึกจะเป็นแคตตาล็อกของเขานะฮะเป็นเครื่องมือของ Milwaukee ทั้งหมด เนี่ยฮะ มีแบตเตอรี่มีสว่านมีหินเจีย ก็ ของยี่ห้อนี้ผมว่าน่าใช้ฮะแต่ว่าติดแค่เรื่องราคา นะฮะถ้าไม่ติดเรื่องราคานี้น่าใช้ฮะเนี่ยทำสินค้าออกมาได้ค่อนข้างดี แต่ราคาก็ค่อนข้างสูงนิดฮะ ตัวก็กำลังกระชับมือเลยฮะเนี่ย ผมชอบฮะขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่ แล้วก็งานประกอบ ต้องยอมรับว่าสมราคานะฮะ งานประกอบดีมากฮะเนียนตะคงตะเข็บ กิ๊บฮะไม่มีเพเยอไม่มี ขบ นะฮะผสมพลาสติก เรียบร้อยดีฮะ นะฮะงานประกอบเนียนมากฮะมือจับกระชับ ตรงนี้เป็นลักษณะการกระแทกการลื่นนะฮะ ด้านหลังเขาจะเขียนว่า FULE นะฮะ Fuel Brushless ตัวนี้ ลักษณะการใส่ เจ้าตัวดอกก็สามารถสวมได้เลยฮะที่ผมดูในรีวิวเนาะก็สวมเข้าไปได้เลยแต่ตอนถอดนี่ยังต้องยก ต้องกดดึงตัวนี้ยกขึ้นมา เหมือนยี่ห้ออื่นนะแต่ตอนสวมเนี่ยสวมใส่ได้เลย แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นไฟบอกสถานะ นะฮะก็จะมี เลเวล1 2 3แล้วก็ตัวนี้ฮะ เป็นรูปสว่านตรงเนี้ย จะเป็นลักษณะใช้สำหรับขัน Metal Sheet ฮะ แรงบิดสูงฮะตัวนี้ผมเห็นในรีวิวนะฮะสามารถที่จะถอดน็อตล้อได้สบายฮะ อยู่ที่226นิวตันตัวแม็กเขานะฮะ ตัวแรงบิดสูงสุดของเขาที่ทำได้ฮะ ก็ดูแล้วถ้ามีตัวนี้นะฮะแล้วก็ใส่อะแดปเตอร์เนี่ยสามารถที่จะถอดน็อตประกอบน็อต แล้วก็ใช้เป็น สว่านไขควง ประกอบ เครื่องไม้เครื่องมือที่ อย่างเช่นสว่านเนี่ยได้ฮะเพราะว่ามันมีปรับเราก็ปรับแค่เกียร์หนึ่งฮะ มันก็จะเบา สามารถที่จะประกอบน็อตเล็กๆน้อยๆได้ฮะแล้วก็รวมถึง น็อตเครื่องที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมาอย่างเช่นเครื่องล้างแรงดันสูง หรือเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์เนี่ยสามารถประกอบได้เลยฮะเครื่องนี้ พอแรงบิด มันสูงฮะ ถึง226นิวตัน ก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่น่าใช้ฮะแล้วก็ครอบคลุมงาน แต่ถ้าเกิดว่าข้ามไปหางานหนักเลยเนี่ย ประกอบเครื่องใหญ่ๆเนี่ยก็ไม่แนะนำนะฮะเพราะว่า มันใช้ผิดวัตถุประสงค์ฮะ แต่ที่ผมสั่งตัวนี้มาให้มันตรงกับวัตถุประสงค์การใช้งานของผม ส่วนถ้าเกิดว่าจะประกอบเครื่องใหญ่เนี่ยก็ข้ามไปหาตัวเจ้าบล็อกขนาด 3/6 เลย นะฮะ ก็จะเหมาะกว่า พยายามใช้เครื่องมือให้ถูกกับลักษณะงานจะดีที่สุดฮะ มีใบรับประกัน รู้สึกเจตัวนี้จะรับประกัน1 ปีนะฮะ มีการสแกนบาร์โค้ดที่นี่ฮะ เดี๋ยวผมมา ดูในส่วนที่2นะฮะก็จะเป็นแบตเตอรี่ นะฮะขนาด5 แอมป์ ตัวนี้ก็ซื้อแยกมาฮะ นะฮะ ตัวแบตเตอรี่เองเขาก็มีรับประกันให้นะฮะก็แยก นะฮะเนี่ย มีใบรับประกันแยกต่างหากนะฮะตัว แบตเตอรี่เขา ก็จะมี serial number ของเขาอยู่นะฮะว่าแบตเตอรี่ตัวนี้ number นี้ ในการรับประกัน ตัวนี้ตัวหนังสือเล็กนิดนึงนะฮะก็1 ปีเหมือนกันฮะ12 เดือน โอเคครับ เดี๋ยวลองประกอบดู ไม่รู้ว่า เขาชาร์จมาหรือยัง น้ำหนักใช้ได้ฮะ นะฮะ 5 แอมป์ เลดลิเธียมไอออน M18 หางานแพ็คเรียบร้อยฮะ ด้านล่างมีแผ่นยางฮะในการวาง กันลื่นฮะ ก็ถือว่าประกอบมาได้ดีนะฮะ งานเนียนนะสมราคาฮะ เดี๋ยวลองประกอบดู ตัวนี้เขาติดตั้งกิฟมาให้ด้วยนะเนี่ย ฝั่งนี้ ตัวนี้เก็บดอก นะดอกไขควงก็เก็บไว้ตรงนี้ กระชับดีนะฮะ ไม่คอน ตัวนี้มีไฟบอกสถานะของแบตเตอรี่ลองกดดูนะฮะ ตอนนี้ยังไม่ได้ชาร์จมาก็อยู่ระดับหนึ่งนะฮะเนี่ย แต่ต้องนำไปชาร์จให้เต็มฮะ นี่เบอร์3ถ้ามีปุ่มกดตรงนี้ฮะ ปุ่มซ้ายขวานี่ไม่ใช่นะฮะเป็นหลุมๆเนี่ย ตำแหน่งกดคือตรงกลางฮะ นะกดวนไปเรื่อยฮะ อันนี้เป็นเบอร์3อันนี้เป็นลักษณะ ใช้สำหรับ ยิง metal sheet ฮะ แรงบิดเขาจะค่อยๆสูงขึ้นฮะ แล้วก็หยุดเมื่อใกล้จะทะลุฮะ เดี๋ยวยังไงตอนทดลองทดสอบใช้งานเดี๋ยวไปดูกันอีกทีหนึ่ง ฮะแล้วก็เบอร์1นี่เบาสุดฮะ เสียงจะ smooth ฮะ ไม่แรงฮะ ลองดูเบอร์2นะฮะฟังเสียงฮะ โอ้ ก็ แรงใช้ได้เลยนะครับดูเบอร์3นะฮะ โอ้ แรงฮะแรงตัวเล็กๆแค่นี้ ได้ถึง226นิวตัน เดี๋ยวต้องลองใช้งานดูฮะ เดี๋ยวดู ในส่วนของ เจ้าแบตเตอรี่ 8 แอมป์ดูบ้างฮะผมสั่ง เพิ่มเข้ามาเอาไว้สำหรับ สลับใช้ นะฮะเพราะว่าราคา 5 แอมป์กับ 8 แอมป์เนี่ยมันต่างกันนิดเดียว ก็เลยขยับไปเลือก 8 แอมป์เลย ฮะ สังเกตว่า ในแต่ละตัวเขาก็จะมีใบรับประกัน ของเขาเองนะฮะ นี่ฮะ แยกเป็นตัวของใครของมันนะฮะ ของชุดนี้ก็แบตเตอรี่ตัวนี้ก็ใบรับประกันตัวนี้นะฮะแยกกัน มีรับประกันทุกตัวฮะเดี๋ยวลองแกะดูฮะ ตัวโตเลยนะเนี่ย8 แอมป์ โหถ้า12 แอมป์นี่คงจะ โตกว่านี้มากเลยนะ ก็แนะนำนะฮะเพื่อนถ้าเกิดว่า เราใช้แค่ไม่เยอะเนี่ยผมว่า5 แอมป์ก็พอแล้วฮะ8 แอมป์นี่รู้สึกว่ามันจะ ไซส์มันจะใหญ่ และน้ำหนักมันน่าจะ เยอะ นะฮะเวลาที่เราทำงาน น่าจะเกิดการเมื่อยล้าได้ นี่ฮะ ดูดิฮะ แล้วมันขนาดพอมันใหญ่ขึ้นมันก็ทำให้ตัวมันเทอะทะฮะ น่าจะเหมาะกับการใช้กับเครื่องที่ใหญ่ๆกว่านี้ฮะ สำหรับ ความคิดผมนะฮะผมว่า เหมาะกับ5 แอมป์มากกว่าฮะ8 แอมป์ รู้สึกว่าตัวมันใหญ่ไปหน่อย นะฮะก็เพื่อนๆก็ลองตัดสินใจดูนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะใช้งานยาวๆนะฮะไม่อยากจะ ชาร์จบ่อยๆก็8 แอมป์นี่ก็เหมาะฮะ จริงๆ5 แอมป์ก็พอแล้วฮะ เพียงพอผมว่ากำลังสวย นี่ฮะ นี่ฮะ ไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไป กำลังดีฮะน้ำหนักก็ไม่เยอะมาก แต่ตัว8 แอมป์นี่หนักฮะ น่าจะต้องเหมาะกับพวกหินเจียพวกที่ต้องใช้ กำลังวัตต์สูงๆแล้วก็ ที่มอเตอร์ลูกโตๆนะฮะก็จะเหมาะกับตัวนี้ ฮะ ก็1 ขีดเหมือนกันฮะเดี๋ยวต้องนำไปชาร์จ อ่ะเดี๋ยวดูแท่นชาร์จกัน แท่นชาร์จก็มีคู่มือมาให้นะฮะ มีหัวแปลง สำหรับต่างประเทศนะฮะบางทีก็ใช้อย่างประเทศมาเลเซียนะฮะใช้ปลั๊กแบบนี้ ฮะด้านในก็จะมี ใบรับประกัน มาให้นะฮะ เนี่ยก็จะแยกของใครของมัน แท่นชาร์จ น่าจะชาร์จได้2แบบนะฮะ แบบที่เป็นลักษณะ body แบบนี้ฮะที่สวมลงด้านล่าง กับตัวนี้ฮะ ก็ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวลองเสียบชาร์จกันดูฮะ ติดแล้วฮะ ไฟชาร์จติด เนี่ยนะฮะก็จะเห็น เดี๋ยวก็คง นะฮะมันชาร์จพร้อมกันได้ฮะในฝั่งนี้ก็มีที่ชาร์จอีกฝั่งหนึ่งก็ไฟก็คงจะโชว์ตำแหน่งนี้ โอเคครับ ก็ ที่ได้มาก็ประมาณนี้ครับเพื่อน ถ้ายังไงเดี๋ยวเรา ไปดูการใช้งานอีกทีหนึ่ง
ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ